ดาราสาวชื่อดังผันตัวเป็นแม่ค้าลูกชิ้น ยืนหน้าเตาร้อนๆไม่ห่วงสวย นับว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยแหละค่ะสำหรับครอบครัวจตุรงค์มกจก ที่มีลูกสาวที่สวยเก่งและขยันมากๆ อย่างใบเฟิร์นพัสกรผลบูรณ์เราจะเห็นผลงานของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านโซเชียลและจอแก้ว นอกจากนี้ก็จะทราบกันดีว่า ครอบครัวของพวกเขาได้มีธุรกิจอาหารด้วย สาวใบเฟิร์นก็ช่วยคุณพ่ออยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็โพสต์คลิป ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์ที่ตนนั้นผันตัวเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้น ที่ริมเขื่อน หาดทรายโพธาราม ยืนหน้าเตาปิ้งลูกชิ้นแบบไม่กลัวร้อนเลยท่าทางเซียนจนต้องปรบมือให้กับความเก่งของเธอรัวๆเลยแหละค่ะ